มารู้จักตัวอักษรภาษากรีกและวิธีเขียนกันนะคะ ตัวแรก อัลฟา ตัวที่สอง วีตา ตัวที่สาม กัมมา ตัวที่สี่ เดลต้า ตัวที่ห้า เอปซิลอน ตัวที่หก ซีตา ตัวที่เจ็ด อีตา ตัวที่แปด ธีตา ตัวที่เก้า อีโยตา หรือโยตา ตัวที่สิบ กัปปา ตัวที่สิบเอ็ด ลัมดา ตัวที่สิบสอง มิ ตัวที่สิบสาม นิ ตัวที่สิบสี่ กซิ ตัวที่สิบห้า โอมิครอน ตัวที่สิบหก พี หรือปี ตัวที่สิบเจ็ด โร ตัวที่สิบแปด ซิกมา ตัวที่สิบเก้า ตัฟ ตัวที่ยี่สิบ อิปซิลอน ตัวที่ยี่สิบเอ็ด ฟี ตัวที่ยี่สิบสอง ฮี ตัวที่ยี่สิบสาม พส ตัวที่ยี่สิบสี่ โอเมก้า เรามาดูตัวที่น่าสนใจกันนะคะ ตัววีต้า ตัว V เล็กจะต้องหางยาวเลยเส้นบรรทัดลงมา ตัวเอปซิลอนจะต้องเขียนเป็นเหมือนเลขสามกลับหัว ไม่เขียนเป็น E ภาษาอังกฤษ ตัวอีต้าจะต้องเป็น N หางยาว ก็คือหางของ N จะเลยเส้นบรรทัดลงมา ส่วนโอมิครอนตัวเล็กก็จะเป็นตัวเล็ก ตัวพายตัว P ตัวเล็กก็จะเป็นตัวเล็กเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวโร ตัวเล็กเนี่ยจะเขียนเหมือน P ก็คือหางยาวลงมาข้างล่างนะคะ ส่วนตัวตัฟก็จะเป็น T ตัวใหญ่แต่ว่าย่อไซส์ลงมา ส่วนอิปซิลอนเนี่ยคนอาจจะเขียนผิดเยอะนะคะ ตัว U ที่เราใช้เนี่ยจะต้องไม่ใช่ตัว U ที่เป็นหางมีหางอะ่ะ จะต้องเป็นตัว U ที่ไม่มีหาง ตัวฮิตัวเล็กเนี่ยขาสองข้างจะต้องเลยเส้นบรรทัดลงมานะคะ ส่วนตัวตัวเล็กเนี่ยหางก็จะต้องลงมาข้างล่างเส้นบรรทัดเหมือนกันค่ะ